สวัสดีครับทุกคน ChatGPT ที่พัฒนาโดย OpenAI คือ genai ที่แสนจะฉลาดแล้วก็รอบรู้ ช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ โดยในวันนี้ผมมี สาม ฟีเจอร์ใหม่จาก ChatGPT ที่จะตอบโจทย์คนทำงานและผู้ประกอบการเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งจะมีฟีเจอร์อะไรบ้างมาติดตามกันได้เลยครับ ฟีเจอร์แรกนะครับชื่อว่า ChatGPT Search นะครับ ในอดีตการคุยกับ ChatGPT ด้วยคำถามนะครับคำตอบที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันเกิดมาจากข้อมูลที่ถูก train เอาไว้ล่วงหน้าในอดีตแล้วนะครับ แต่ว่าการใช้ ChatGPT Search เนี่ยมันเป็นการใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ด้วยคำถามที่เราถามเข้าไปและมีการกดใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้กลับมาเนี่ยคือข้อมูลที่ทาง ChatGPT เนี่ยได้มีการนำไปค้นหาผ่าน Search Engine หลาย ๆ เว็บนะครับ แล้วก็ประมวลผลนำมาเป็นคำตอบให้กับเรา ดังนั้นการใช้ตัว Search ที่ว่าเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับที่งานที่เหมือนกับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ที่สามารถอ้างอิงได้ด้วยนำไปใช้ประกอบในการทำงาน ดังนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ ChatGPT ในลักษณะงานทั่วไป ถามคำถามทั่วไป หรือว่าให้ใช้ทำงานอะไรบางอย่างที่มันเป็นทั่วไปนะครับ เราสามารถใช้ตัวโมเดลปกติของ ChatGPT ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการทำงานอะไรบางอย่างที่มันต้องการใช้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ข้อมูลที่มันมีแหล่งที่มาชัดเจน หรือเราสามารถตรวจสอบได้ว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยมันมาจากเว็บไซต์แหล่งไหนที่มีอยู่จริงในโลกนี้นะครับ ก็ให้ใช้ตัวฟีเจอร์ตัว Search นี้ควบคู่ไปด้วยนะครับ ฟีเจอร์ที่สองนะครับชื่อว่า Project นะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยกันมานานมาก ๆ เลยนะครับ ปัญหาของการใช้ ChatGPT ในการทำงานในอดีตนะครับ มันเกิดมาจากการที่ว่าสมมุติเวลาเราต้องการทำงานอะไรบางอย่าง อย่างเช่นงานการตลาดอย่างเงี้ยครับ เราต้องการคิดแคมเปญทางการตลาด การคุยกับ ChatGPT เนี่ยเราจำเป็นจะต้องคุยกันหลากหลายมิติใช่ไหมครับหนึ่งมิติเราก็อาจจะใช้ห้องแชทหนึ่งห้องแชท เวลาที่เราคุยอีกเรื่องหนึ่งแต่มันยังเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีการแยกห้องแชทขึ้นมาเป็นห้องแชทใหม่นะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องการ hallucinate ของ AI นะครับ ซึ่งการคุยหลาย ๆ ห้องแชทเนี่ยพอเวลามันผ่านไปอะครับแล้วเราต้องการที่จะย้อนกลับมาดูข้อมูลในแชทที่เราเคยคุยเอาไว้ หรือเราต้องการที่จะกลับมาคุยอะไรบางอย่างกับหน้าต่างแชทเดิมที่เราเคยคุยเอาไว้นะครับ มันก็อาจจะเหมือนกับค้นหาได้ยากนะครับ แต่การมาของโปรเจกต์เนี่ยมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นโปรเจกต์หรือว่าอาจจะเป็นโฟลเดอร์หนึ่งหรืออาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ภายในกลุ่มเนี้ยเราสามารถคุยหลาย ๆ ห้องแชทด้วยเรื่องเดียวกันได้ และสามารถกลับมาค้นหาได้ง่าย รวมไปถึงว่าเรายังสามารถตั้ง Custom เอ่อ Instruction ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Custom Instruction เนี่ยมันหมายถึงว่าเราสามารถสั่งให้ตัว ChatGPT อะครับในการเหมือนกับตอบคำถามสั้น ๆ ตอบคำถามละเอียด หรือแม้กระทั่งว่าเอาข้อมูลที่เราเคยคุยไว้แล้วในหน้าก่อนหน้านี้ครับมาประกอบเป็นคำตอบของห้องแชทใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อดีของตัวฟีเจอร์โปรเจกต์ที่ว่านี้นะครับ และฟีเจอร์ที่สามนะครับชื่อว่า Task นะครับ Task เนี่ยจริงๆแล้วเปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวของเราเลยนะครับ หรือเรียกว่าเป็น AI agent แล้วนะครับ ดังนั้น ฟีเจอร์นี้ก็จะเหมาะสำหรับในการที่ให้ ChatGPT อะครับทำอะไรบางอย่างซ้ำๆในช่วงเวลาเดิมเป็นประจำทุกๆวัน ยกตัวอย่างเช่น ตอน เก้าโมงเช้าให้ ChatGPT เนี่ยช่วยสรุปข่าวอะไรที่เราสนใจอะครับมาสัก ห้า ข่าวหรืออาจจะเป็น สิบ ข่าวก็ได้ และมีการทำแบบเนี้ยในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกัน ChatGPT เนี่ยเขาก็จะมีการทำงานโดยอัตโนมัติ และมีการแจ้งเตือนให้เรานะครับ ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการให้ตัว ChatGPT เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นผู้ช่วยของเราในการทำอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับเราในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็คือ สาม ฟีเจอร์ใหม่ของ ChatGPT นะครับที่ผมหยิบมาแนะนำกันในวันนี้ มีใครใช้ฟีเจอร์ไหนอยู่บ้างไหมครับ แล้วก็ใช้ทำอะไรบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ